สนับสนุนโดย ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
กลับมาช่วงนี้เกาะติดการเลือกตั้งกันนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งก็จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม ตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่นะคะซึ่งประเด็นทางการเมืองเนี่ยมีมาให้ติดตามกันต่อเนื่องแน่นอนนะคะนอกเหนือไปจากเรื่องของนโยบายแต่ละพรรคแล้วที่เราเคยนำมาฝากกันเนี่ยนะคะในตอนนี้เนี่ยแต่ละพรรคก็มีการเปิดตัวผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนะคะเมื่อสักครู่ดิฉันตกคำว่าผู้สมัครไปไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ต้องมีคำว่าผู้สมัครด้วยนะคะทีนี้ในแต่ละพรรคเนี่ยมีการเปิดตัวและขณะเดียวกันเองเมื่อวานนี้นะคะพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้ทำการเปิดตัวผู้สมัครสสภาคกลางจำนวน106
อืม
เขตไปแล้วค่ะ ไปดูทีละพรรคกันเลยนะคะเริ่มที่พรรคประชาธิปัตย์ทางด้านของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้า